นี่นะคะเราก็จะรดน้ำต้นไม้กันนี่ ยังไม่ขึ้นเลยแต่ของนู้นขึ้นแล้วนะคะ รดกันเลย
คุณซินด้ารดน้ำต้นอะไรจ๊ะ
เออ อ๋อ มันคือต้นแตงกวาใช่ไหมคะ
ใช่
กลับไปเลยค่ะ เริ่มเสียดท้าย หมดแล้วค่ะ
โอเคค่ะซินด้าฝากอะไรไปหน่อยค่ะ
ฝากติดตามช่อง ZON Zindar Life ด้วยนะคะ แล้วก็อย่า
ได้ครับ
อย่าลืมกดกระดิ่ง แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย